สวัสดีค่ะพบกับแก้มอีกครั้งนะคะ ในรักชนเจอนี่ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีทริปแอวเหนือกันนะ แล้วพาทุกคนมาดูตั้งแต่บรรยากาศที่นี่เลยจุดสตาร์ทของเราก็คือท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าจากนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวตามแก้มมาเลยค่ะ นี่เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้กันแล้วนะคะ และที่นี่ก็คือเขื่อนแม่กวงอุดมธาราค่ะนี่จะบอกว่าใครที่มาเชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยนะคะ มาที่นี่เนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะใช้เวลาจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะ ประมาณสัก สี่สิบ นาทีก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ได้มาชมวิวสวยๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะสำหรับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นเขื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ที่สุดแล้วนะคะ ใครที่มาเที่ยวในโซนตัวเมืองเนี่ยมาเขื่อนนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ที่แก้มมาแอวเหนือเนี่ยนะแน่นอนว่าเพราะว่าเรามีนัดกับ อาร์ ไอ ดี Guide ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นที่เขารู้ดีสำหรับเขื่อนแม่กวงแห่งนี้มีอะไรถามได้เลยนะคะ อาร์ ไอ ดี Guide ของเราจากกรมชลประทานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาเขาก่อนว่าเขาอยู่ไหน เอ๊ะ ก็ดูเหมือนจะมีอยู่คนเดียวนะแถวเนี้ย ตรงนี้มีอีกไหมอะ ตรงนั้นก็ดูเป็นนักท่องเที่ยว อุ๊ย สวัสดีค่ะ ค่ะ อาร์ ไอ ดี Guide ของเรา
ผมนายอัจฉริยะอนงเพชรครับ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารา
ค่ะ อืม
หรือเรียกง่ายๆก็ปีกักก็ได้ครับ
พี่กั๊กนะคะเดี๋ยวอาจจะเรียกผอ.กั๊กบ้าง
ปีกัก
พี่กั๊กบ้างอะไรอย่างนี้ แต่แบบว่า
ยินดีครับ
อื้อหือ เมื่อกี้แอบคิดอยู่ ใครมายืนอยู่ตรงนี้ คือคือนี่คือเป็นรถที่จะพาแก้มไปเที่ยวในเขื่อนนี้เหรอคะว้าวโอเคค่ะ
อ้าว ใช่สำหรับ
แต่ว่า แต่แต่แต่เราเรามาคุยเรื่องประวัติความเป็นมาของที่นี่กันก่อนดีไหมคะ ก่อนที่เราจะไปแบบชมอะไรต่างๆเนาะจะได้แบบว่าปูพื้นให้กับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะสำหรับความเป็นมาของที่นี่เนี่ย ให้ผอ.เล่าหน่อยค่ะ
ได้ครับยินดีครับเขื่อนแม่กวงของเราเนี่ยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่พัฒนากันพัฒนาลุ่มน้ำแม่กวงตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อ
นะครับตั้งแต่สืมัยพระองค์เจ้าบวรเดชนะครับไล่เรื่อยมาจนถึงปี
ม
สองพันสี่ ร้อยแปดสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านได้เสด็จพระดำเนินมาเยี่ยมราษฎรในเขตอำเภอดอยสะเก็ด ท่านก็มีพระดำริให้กรมชลประทานนะครับ ศึกษาก่อสร้างเขื่อนเพื่อป้องกัน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เราก็ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับ จนแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
อืม
แล้วท่านก็เสด็จพระดำเนินมาเปิดเขื่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขื่อนแม่กวงเนี่ยครับไม่เหมือนกับที่เขื่อนอื่น เพราะเราจะมีสามเขื่อน
ค่ะ
ที่เราอยู่นี่ก็คือเขื่อนหลัก
อ๋อ อ๋อ
ที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่เขื่อนหลักเมื่อฝั่งฝั่งนู้นก็เป็นเขาเรียกว่าเขื่อนฝั่งขวา
ค่ะ
และอีกจุดนึงที่จะพาไปคือฝั่งเขื่อนฝั่งซ้าย
อ๋อ
โครงการส่งน้ำองศาแม่กวงดอนพลาเนี่ย เรามีพื้นที่อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ไร่
ค่ะ
แบ่งเป็นพื้นที่ชลประทานประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่
โอ้
คุมทั้งสองจังหวัดเลยน้องแก้ม
สองจังหวัดเลยเหรอคะ
คือจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูน
อ
นะครับ
ื ม
ห้าอำเภอ
ก็ส่งน้ำไปให้ลำพูนด้วย
ใช่จ้ะ
ถือว่าโชคดีนะคะ ที่วันนี้เรามาถ่ายกันเนี่ย คือแบบบรรยากาศดีมาก เพราะว่าแดดไม่ร้อน
ใช
แดด่ไม่ร้อน อากาศก็เย็น ลมเย็นสบายนะคะ
ไม่งั้นเราคงไม่ได้นั่งร้านคันนี้เราคงร้อนมากเลยอะ
นี่คือแบบว่ามีฝนมานิดนึง แต่ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการเก็บภาพสวยๆ ยิ่งสวยกว่าเดิมอีก
<laughs> มันเป็นสีสันไงเนี่ยโหหมอก
เพราะว่าเออเห็นแบบเห็นทั้งตอนที่แบบว่าฟ้าใสๆโล่งๆ เห็นทั้งตอนที่มีฝนด้วย เห็นหลังฝน
อืม
ที่หมอกฝั่งนู้นสวยมาก
อืมอันนี้ของของเราที่เราเห็นเนี่ยก็คือปริมาณน้ำเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน เพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการน้ำเราก็มันใช้มันเป็นศาสตร์และศิลป์ได้ใช้ทั้งด้านวิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รวมทั้งไสยศาสตร์ด้วย ความเชื่อประเพณีนะครับของทางเหนือ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนายช่างชลประทานเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็ต้องรอบรู้ไปทุกด้าน
อื
ทุกมิติ
ม
ประมาณสักหกโมงเราก็จะปิดตรงประตูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีรถวิ่งละ
อ๋อ
ก็จะเป็นเป็นภาพที่น่ารักที่เขามาพาครอบครัวมาวิ่งพาอาม่าอากงมาเดินเล่นกัน
ทางยาวเท่าไหร่คะจาก
จากนี้ก็ประมาณหกร้อยสิบเมตร
ตรงนี้ที่ปิด อ๋อ
สูงเนี่ยประมาณหกสิบแปดเมตรจากจุดต่ำสุด
วิววิ่งไปก็ชมวิวไปอย่างงี้
ใช่
นี่ถึงแล้วนะคะทุกคนอุโม งส่งน้ำในตำนานที่บอกว่าในตำนานเพราะว่าเห็นบ่อยนะในข่าวช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะผอ
ใช่แล้วครับเนี่ยแหละครับจุดนี้แหละครับที่
อ๋อ
มีข่าวเป็นคลิปที่คนมาเที่ยวสงกรานต์ค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
อ่า มาเล่นน้ำกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของสงกรานต์นะคะ ประโยชน์ของอุโมงค์ส่งน้ำแห่งนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่า ถ้าไล่เรียงดูตั้งแต่แบบเรื่องของความกว้างความยาวระดับน้ำนี่ยังไงบ้างอะคะ
อุโมงค์ที่เราส่งมานะครับ
ค่ะ
จะมีขนาด diameter เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยสองเมตรยี่สิบยาวประมาณสี่ร้อยเจ็ดเมตรลอดใต้เขื่อนมาแล้วมาโผล่เป็นคลองส่งน้ำแล้วสามารถระบายน้ำสูงสุดได้
อืม อืม
สิบสองจุดแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โอ
เพราะฉะนั้นพอไปถึงไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าประตูเก้าช่องเราก็จะแบ่งเป็นสามสายนะครับเขาเรียกว่าเมืองวะเกาะมาตันผาแตก
้ ค่ะ
นะพวกนี้จะส่งไปให้กับพื้นที่การเกษตรนะครับในอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ไร่นะครับ
ค่ะ
ในช่วงจังหวะที่เล่นสงกรานต์ก็คือเป็นช่วงผลพลอยได้ที่เราส่งน้ำนาปรังพอดีครับก็มีชาวบ้านเองนะครับนักท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยว
อืม
วันหนึ่งหลายพันถึงหลักหมื่น
โอ้โฮ
แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆทั้งสองฝั่งที่น้องแก้มเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นของอำเภอสันทรายฝั่งนี้จะเป็นอำเภอดอยสะเก็ด
ฝั่งนี้เขาตั้งร้านได้ด้วยเหรอคะ
ตั้งร้านได้นะครับก็คือยาวจนถึงประมาณกิโลหนึ่งครับ
ก็คือ โอ้
เป็น สองร้อยสามร้อย ล้านถ้าน้องแก้มมีโอกาสมาเที่ยว
เลยค่ะจดไว้ใน list แล้ว <laughs>
<laughs> น้องแก้มเดี๋ยวพี่แก้มจะพาไปอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
โอเค
เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ
ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยไป ครับ
โอ้โฮสวยมากเลยอะค่ะ
นี่น้องแก้มอันนี้ก็คือสะพานเชื่อมใจ นะครับ
ค่ะ
ใครที่มาแม่กวงแล้วไม่ได้มาที่นี่ถือว่าไม่ได้มาเขื่อนแม่กวง
โอ้โฮถ้าพูดถึงนะถ้าเรานั่งเรือมาอย่างเงี้ยเราจะเห็นวิวที่แบบสวยมากคือเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งสะพานไปด้วยกันเหมาะเจาะเหลือเกินนะคะสะพานนี้เนี่ยที่มาที่ไปมาจากไหนอะคะ
อ๋ออย่างนี้ครับน้องแก้มตอนสมัยที่เราสร้างเขื่อน แม่กวงของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมมันก็จะมีหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านป่าสักงาม
อืม ค่ะ
นะครับก็ถูกตัดขาด
อ๋อ
เพราะนั้น พอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ราษฎรของบ้านป่าสักงามก็ถวายฎีกา
อ
ขอสะพานเพราะอะไรครับเพราะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อราชการเจ็บไข้ได้ป่วย
ื ม อืม
สะพานนี้ก็เลยสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เข้ามาถึงเรียกสะพานเชื่อมใจก็เป็นการเชื่อมระหว่างป่าสักงามกับของตำบลหลงเหนือนี่ครับเป็นการ
อืม
อำนวยความสะดวกในการสัญจร น้องแก้มน้องแก้มว่าที่สวยไหมครับ
สวยมากค่ะ นี่ถ้าเกิดไม่ได้นั่งเรือก็คือจะไม่ได้เห็นมุมนี้นะคะ
มันมีมุมที่สวยกว่านี้อีกนะน้องแก้ม เพื่อน้องแก้มเดี๋ยวพี่จะพาไปอีดูอีกจุดหนึ่ง
<gasps> สวยกว่านี้ โอเคได้เลยค่ะ
นี่
รอดูรอด
น้อยคนที่จะไปเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
ู โอ้ยนี่เขาแขวนอะไรไว้อะคะเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อกุญแจครับน้องแก้ม
กุญแจ
คู่ คู่รักกันเขาก็จะมาคล้องกุญแจเหมือนกัน
โอ้ย feel เกาหลีเกาใจ โอเค
ใช่
เออน่าลองไปดูหน่อยนะคะ
สลาฮายโย <laughs> ใช่เดี๋ยวพาขึ้นไปดูครับ มันก็มีกิ๊บกิ๊บ เก๋ๆอะไรเงี้ยฮะอื
โอ้โห
ม ถ้ายิ่งช่วงวันหยุดคนก็จะมาเที่ยวเยอะก็จะมาคล้องกุญแจ ฮะ
นี่ถ้าวันนี้เรามาคล้องกุญแจนี่คือแบบสู้ชีวิตมากนะ
ใช่
<laughs> ฝนตกขนาดนี้
<laughs> มีอนุนู่นนำเสนอนู่นโอ้โหดันใหญ่มากเลย
ไหนคะ โอ้โห
<laughs>
ชั่วฟ้าดินสลายเลยนะ ขนาดเนี้ย
โอ้โห นี่ดู
ใหญ่มาก เขาไปหามาจากไหนสงสัย
แต่อันนี้เด็ดสุด
เผื่อวันหลังจะเอามามั่ง
อันนี้ล็อกรถล้อจักรยานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยฮะ
เออเนี่ย
ครับนี่ก็คือแลนด์มาร์คที่ใครมาที่เขื่อนแม่กวงก็จะมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกันที่นี่
นั่งมานี่แบบฟินมาก คือสวยมากนะคะ แน่นอนประโยชน์เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องสืบเลย เพราะว่าแบบถ้าอยากจะมาเที่ยวเนี่ยอยากจะมาเห็นภูเขาเห็นน้ำ และถ้ามาตอนช่วงฝนตกใหม่ๆอย่างเนี้ยที่เรามาเนี่ยนะคะ ทะเลหมอกนะนิดๆนี่ฝั่งโน้นนะคะ แต่มันก็ต้องมีประโยชน์อย่างอื่นนะทุกคน เพราะว่ามันคือเขื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ต่างๆมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ของการสร้างเขื่อนหรือมีเขื่อนแม่กวงอุดมธารานี่นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งที่เขื่อนแม่กวงเราเนี่ยจะมีเรื่องของการผลิตน้ำประปา นะครับเป็นอันดับแรกนะครับและสองก็คือเรื่องของเกษตรกรรม อย่างที่นำเรียนว่าของเขื่อนแม่กวงเราเองเนี่ยเรามีพื้นที่ชลประทานทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่ นะครับครอบคลุมทั้งสองจังหวัดก็คือจังหวัดเชียงใหม่ และก็จังหวัดลำพูน
อืมเป็นสัดส่วนยังไงอะคะ
ก็เป็นของจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของลำพูนประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครอบคลุมทั้งห้าอำเภอ
ค่ะ ห้าอำเภอของเชียงใหม่
สามอำเภอ
สามอำเภอลำพูนสองอ่าค่ะ
ของสองอำเภอ ครับนอกจากเกษตรกรรมแล้วก็เป็นเรื่องของทางด้านอุตสาหกรรมในกรณีที่มีน้ำเยอะเราก็ส่งถึงนิคมอุตสาหกรรมลำพูน แล้วก็เรื่องของการป้องกันน้ำท่วม
แต่ ค่ะ
นะครับ ในกรณีที่เกิดอุทกภัยหรือพายุเข้าเนี่ย ตัวเขื่อนเนี่ยจะเหมือนเป็นปราการที่ป้องกันไม่ให้น้ำท่วมด้านล่างของพื้นที่การเกษตร แล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน
อืม
แล้วก็เก็บน้ำในช่วงของภัยป้องกันภัยแล้ง เป็นไงบ้างน้องแก้ม
ชิล
สบายไหม
มากค่ะ
เหรอ
<laughs> คือแบบว่าถ้าเกิดนึกภาพนะถ้าเอาหนังสือมาสักเล่มหนึ่งแล้วก็แบบนั่งอ่านไปเรื่อยๆหรือว่าจิบกาแฟ หรือว่ามอง
อืม อืม
มองภูเขา มองน้ำ
อัน
สวยจังเลยอะค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
มีอีกเหรอคะกว่านี้อีกเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวพี่กั๊กพาไปอีกจุดหนึ่ง ถ้าใครมาที่เขื่อนแม่กวงไม่ไปที่จุดนั้นนะ ถือว่าไม่มาไม่ถึง
อ่าโอเคค่ะ
งั้น
อ่า
พร้อมยัง
มีกว่านี้ก็ต้องไปสิคะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกัน มา
ขอบคุณค่ะ
Let's go เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนชลประทานผาแตกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่เวลาเราก่อสร้างเขื่อนหรืออะไรต่างๆ เราก็จะมีการสร้างโรงเรียน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็วัด แล้วก็โรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นส่วน
ก็คือเป็นชุมชนเลย
เป็นชุมชนเลยครับเพราะว่าตอนที่สมัยสร้างเขื่อนคนอยู่หลายพันคน
ค่ะ
นี่สมัยก่อนเนี่ยที่นี่ก็จะใหญ่กว่าตัว
อืม
คนจะเยอะมากกว่าอำเภอดอยสะเก็ดอีก
อืม โอ้โฮค่ะ
นะฮะ ทีนี้ วันนี้เราพามาชลประทานผาแตกนะครับ มาดูกีฬานะครับที่เป็น signature ของเขาเลยครับ ซึ่งได้เหรียญเยอะแยะได้รางวัลมากมาย
อืม
พาไปรู้จักคุณครูอรุณนะครับผู้ฝึกสอนนักเรียนทั้งหมดที่นี่เลย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
ครับ
คุณครูอรุณค่ะนี่เมื่อกี้เนี้ยคือแก้มก็ไปทัวร์เที่ยวในเขื่อนมาแล้วนะคะแต่ว่านี่มาถึงโรงเรียนโรงเรียนชื่อว่าชลประทานผาแตกเนี่ยคือก็เข้าใจว่าอยู่โซนเขื่อนนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าผาแตกนี่คือ
ผาแตกเนี่ยก็คือด้านหน้าโรงเรียนจะชื่อมีชื่อเป็นฝายน้ำ
อ๋อ
แต่ก่อนฝายผาแตก ก็เอาเลยมารวมกันเป็นชลประทานผาแตก
ค่ะ อืม
ก็เปิดทำการพูดง่ายๆก็คือสร้างมาเพื่อให้ลูกหลานคนงานได้มีที่เรียน
ใช่ครับ ใช่
ลูกหลานจะได้ไม่ไปวุ่นวายไป ไปเกิดอันตรายจากการก่อสร้างอะไรเงี้ยครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
อ๋อ ค่ะ
มีนักเรียนปัจจุบันก็ประมาณห้าร้อยกว่าคน
ค่ะ แล้วเนี่ยเห็นน้องๆเขาแบบว่าใส่ชุดใส่มาเพื่อเล่นกีฬาโดยเฉพาะ
ที่เดย์ อืม
นั่นก็คือ
ใช่ครับ นั่นก็คือกีฬาคริกเก็ตครับ
อ๋อ
ที่ดังระดับประเทศเลยระดับระดับ
อ่าตอนนี้ดังระดับ
โอ้โ
โลกแล้ว
โลกแล้วครับระดับ
ฮ
เออ
โลกแล้วครับ
โอ้โอ้อืม
อุ๊ยโอ้โฮมันเริ่มมานี่นะ
อืม อ่ะน้องแก้มเดี๋ยวเราไปเล่นคริกเก็ตกัน
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอามี
อา
สอนที่จริงอ่ะผมจะสอนเองอยู่แล้วแต่ให้เด็กแจ้งเกิดเถอะ
ได้ อื
นะเอางั้นแล้วกัน
ม ค่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องถึงมือผอหรอกนะ
ให้แชมป์เถอะเนาะ
เอาเถอะ เออให้แชมป์เถอะ
อาไป
เอาเลย อืม
อ้าว เดี๋ยวนะคะ
มาไว้บนอ๋ออ๋อ
ค่ะงอ
ดูมือมันเกะกะนะน้องแก้มเนาะ
อันนี้ อย่างงี้ถูกแล้วใช่ไหม
จับแบบนี้ค่ะถูกค่ะแล้วก็ตีไปด้านหน้าค่ะตีลูกค่ะตีลูก
มันจะโดนไหมอะเดี๋ยวนะ
ได้โดนนะคะโดน
โอ้อ๋อเดี๋ยวนั้นเลื่อนให้นะอาจจะได้โดนเอออ่าอ่า
มันยืนอาใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะป๊าบอุ๊ยขอโทษค่ะ
อื ม อืม
พูดถึงเมื่อกี้ฝีมือเราสองคนก็พอได้อยู่นะคะผอ
ก็ธรรมดา
โอ้เนาะใช่ไหมแต่ว่าระดับผออ่ะจะแค่ตีเป้านิ่งได้ไง
อืม
มันต้องแบบเอาแบบเมื่อกี้
ได้
ที่แบบว่าน้องเขาโยนมาปุ๊บผอป๊าบอย่างงี้
เดี๋ยว อ๋อไปถึงนู่นเลยนะถึงสายเกิดเลยเออ
เอาให้ไกลเลยค่ะจัดไปเลยค่ะได้ไหม
เดี๋ยวเอาให้เด็กดูเดี๋ยวจะทำให้เด็กดู
เอาเลยเอาเลย เอาเลย เดี๋ยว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 
<laughs>
วันนี้แก้มได้อะไรเยอะมากนะคะ แล้วก็สนุกมากด้วยนะ คือได้ทั้งชมบรรยากาศสวยๆงามๆของเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะคะ ไปเช็คอินที่สะพานแขวนเชื่อมใจ แล้วก็นี่มาเล่นคริกเก็ตกับทีมชาตินะ ไม่ธรรมดานะคะวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ อาร์ ไอ ดี Guide ของเรานะคะผอ.ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยพาแก้มไปชมมาซะทั่วเลยนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมดีๆที่นี่ด้วยนะคะ เรียกว่าได้เห็นหลายๆแง่มุมของที่เขื่อนแห่งนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาที่เที่ยวภาคเหนือแบบ unseen อยู่นะคะ แก้มแนะนำเลยค่ะว่าที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราแห่งนี้นี่แหละ เป็นตัวเลือกที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของธรรมชาติ หรือวิถีชีวิตของผู้คนที่สำคัญนะคะ อากาศที่นี่ก็บริสุทธิ์มากๆค่ะ นี่ยิ่งวันนี้มาตอนฝนตกนี่โอ้โหฉ่ำสดชื่นมากนะคะ และสำหรับแก้มเองเนี่ยก็ต้องกลับมาที่เขื่อนแห่งนี้อีกแน่นอน เพราะว่ายังมีอีกหลายจุดเลยค่ะที่แก้มยังไม่ได้ไปสัมผัส ก็ต้องรอโอกาสหน้าแล้วล่ะค่ะ ถึงจะไปได้ครบทั้งหมด อ้าวสำหรับรายการรักชลเจอร์นี่ของเราในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมคอยติดตามนะคะ รับรองว่าน่าไปน่าเที่ยวพอๆกันเลยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆของเรา ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ก็โอเคอยู่นะคะ
เชิญค่ะ เดี๋ยวหัวเราะที่หลังดังกว่า
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องทำด้วยเหรอ ต้องทำด้วยเหรอคะ
อ่าฮะ แล้วแน่นอน
พอคนเดียวไม่พอเหรอคะ
โชว์ให้เด็กดู
เฮ้ย นี่กระจกตรงนี้นี่ปลอดภัยหมดปะคะ
นี่
นี่กันหมดนะคะ
การกระสุน
ระวังนะน้องๆระวังนะคะ หลบให้ดีนะคะ
ระวังท้องแข็งนะคะ
อุ้ย อ้าวมา
อ้าวเชิญ
ท่ายังไม่ถูกเลย ยังไงแล้ว